สวัสดี FC อแม่ปงปนครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเช่นเคยครับผมพามาหาผึ้งหามิ้มในแบบฉบับจันทร์ถึงเสาร์คือคลิปสั้นๆนะครับ เวลาสั้นๆ <laughs> มีเวลาครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงหรืออาจจะโชคดีมันหมานก็ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่า วันนี้มาได้แป๊บเดียวเพราะว่าลูกสาวเพิ่งหลับแล้วก็ ดูทรงนะน่าจะตื่นไวอยู่ ก็เลยรีบแวบมาเลยทุกคน ใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะหยิบนู่นหยิบนี่มาลืมน้ำอีกโอ้โหพระเจ้า ตอนนี้หิวน้ำแล้วครับ กินน้ำลายเอา <laughs> โอ้แย่เลยคือเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วแต่ลืมใส่กระติกรถกระต้าตะกร้ารถครับโอ้เซ็งเลยทุกคนก็พามาหามิ้มหาผึ้งครับใน หมายปีที่แล้วที่เคยมาหาครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ หลังก็เป็นกอไผ่ครับ จะดูแถวนี้ก่อนถ้าไม่มีก็ไปดูกอไผ่ครับพี่น้องครับ ปีที่แล้วก็ได้มิ้มรูปหัวใจตรงนี้ฮะ เบลเลอร์เลยทุกคนรูปหัวใจสวยอย่างนี้เลยครับอ้าว แล้วกรรไกรผมไม่เอามาเหรอ อ้าว โอ้เอามาอยู่ในนี้โอเคทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาหาผึ้งหามิ้ม นะครับผมในวันนี้ไม่รู้จะเจอไหมนะครับผมก็เดี๋ยวตอนช่วงเย็นผมจะไปรับ แฟนผมนะครับที่โรงงานก็ห่างจากนี้ประมาณ50กว่าโล ถึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจในระยะทางไปกลับน่าจะ เกือบ100 โลได้แหละ เหยียบ100 โลนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะออกให้เร็วกว่าเดิมเผื่อไปเจอ หมายน่าสนใจเดี๋ยวจะได้จอด แวะหาแวะตีนิดนึง ถ้าคลิปนี้ แต่ตรงนี้ไม่มีผึ้งนะไม่มีนะหรือถ้ามีแล้วก็ ตอนไปรับแล้วก็เจอ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้นะครับแต่ถ้าไม่เจอก็ มีแค่ตรงนี้นะครับแต่ภาวนาให้ที่นี่มีแล้วก็ที่นู่นมีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปหากันเลยดีกว่าจัดให้ดูเรียวๆเลยครับผม นี่เป็นต้นข่อย ไม่เคยอยู่ครับ ตรงนี้แต่ก่อนปลาเยอะเยอะมากเลยโอ้เขาจับไปแล้วทุกคน ปลาดำผุดดำว่าย เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ เป็นบ่อนะครับ บ่อลึกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าประมาทนะทุกคนเห็นแบบนี้ โอ้โหมิ้มอยู่นะครับอาจจะเจอรังใหญ่ได้นะครับ วิธีหาก็ถ้าเกิดมันลึกมันชันงั้นก็ ใช้ไม้ใช้เท้าใช้อะไรโยนใส่เอา ถ้ามีกิ่งไม้ก็เหยียบกระทุ้งเอาครับ ผมว่าน่าจะมีแหละเพราะถ้ามีบ่อน้ำมีเกสรครับ มีน้ำมีบ่อน้ำมีเกสร ต้นข่อยนี้ไม่เคยมาสักปีเลยไม่เคยได้นะครับ แห้วอีกแล้วทุกคน ตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ไม่เจอฮะโอเคไม่เป็นไร เรียวๆครับผมตัดแบบสดๆเลยเจอก็ลงไม่เจอก็ ภาวนาให้ไปเจอตอนไปรับเมีย นะครับผมหรือไปรับแฟน นี่เกสรเพียบเลยทุกคน ผมว่ามีมิ้มว่ะ เนี่ยเกสรก็มีครับเนี่ยดอกแบบนี้ครับ มิ้มผึ้งเขาก็กินครับ นี่ฮะ เฮ้ย เฮ้ยมีมิ้มทุกคน นี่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 กลางจอครับ อ้าว แก้ว สัญญาณดีครับนี่ครับที่ผมบอกเขากินครับ แก้วแก้ว ไม่ต้องไปนั่งรอดูตัวครับไม่ใช่ผึ้งหลวงครับ มิ้มเขาหากินไม่ไกลฮะ นี่ครับ เกสรแบบเนี้ย นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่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  โอ้โหหลายตัวเลยทุกคน เจอผึ้งหลวงไหมเนาะเจอผึ้งหลวงนี่แจ๋วเลยครับ จะแวบจะแวบ ว้าวทุกคน ว้าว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  ผมว่าเจอ 100% มิ้มหากินไม่ไกลครับผมว่าอยู่ใกล้บ่อนี่แหละ ประเด็นคืออยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ไม่มีกิ่งไม้ เนี่ยอันนี้ก็น่าสนนะ น่าเป็นประเด็นมากเลย ผูกเชือกไว้งี้คืออะไรเนี่ยเอาไว้หาเขามากองข้าวหนูเหรอ ผูกพลาสติกไว้ครับ ไปตรงนี้ก่อน ไปเจอครับเผื่อหมานครับ ถ้าเป็นแบบนี้ให้ดึง ยาวครับไม่ต้องไปมุดหา มีบินออกไหม เฮ้ย มีไหมวะ มีไหมเนาะ ไม่มีครับ ไม่เห็นตัวบินออกครับ ไม่เห็นแปลว่าไม่มี โอ้เสียดายพี่น้อง น่าจะมีเนาะ ไม่อย่างนานเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีโซนตรงนี้ยังไม่ได้ดูครับ หาให้ดูสดๆเลยทุกคน ก็ลุ้นไปด้วยครับทั้งผมทั้งคนดูนะฮะ ลุ้นไปด้วยถึงแม้จะคลิปเดี๋ยวลองกันเถอะอะไรไปดูนะ ปุ๊บ ถ้ามีมิ้มเขาจะบินออกมาครับ ใกล้ๆลืมไปว่าสายตาตัวเองสั้นโยนซะไกลเลย โอ้ตาย โยนซะไกลเลยนะเอา ก้อนดินครับ นี่ครับ มีปฏิกิริยาไหม มีพอลงได้ครับ ชื่อจริงครับ มีไหมมีบินออกมาไหม ไม่มีนะฮะ เขย่าได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว ถ้าเขาจะต่อยก็ต่อย อ้าวไม่มีครับเฮ้ย ยังเหลือตรงนี้ครับ ละแวกนี้ครับอย่าเพิ่งตัดใจว่ามันไม่มีนะทุกคน อย่าเพิ่งตัดใจ อย่าคิดโอ้เดี๋ยวแค่นี้เองมันคงไม่มีหรอกเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดใจครับมิ้มครับไม่ใช่ผึ้งหลวงมันรังมันเล็กกว่ากันเยอะครับ พี่น้อง เจอแล้วครับ ไอ้จ้า มาแล้วครับ ผมว่าแล้วมันต้องมี โอ้ยแอบอยู่นี่ครับ กลางจอครับ กลางจอเลยพี่น้อง โอ้โหสนอมครับ นี่ฮะ นี่คุณโอ้โหหัวน้ำหวานใหญ่อยู่นะ มาลุ้นกันครับว่าน้ำหวานจะมีไหม นี่ฮะจะอยู่ก็เจอครับ กำลังจะสั่นเลย โอ้โหหันมาเจอพอดีครับ มีตัวบินเข้าบินออกหากินอยู่ รังนี้แหละที่กินเกสรครับ โอเคเดี๋ยวเราจะการเอาธูป นะครับ โอเคน้อง ผมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใช้ กระดาษนี้นะครับกระดาษนิดเดียวอันนี้นะฮะ ดูว่ากระดาษแค่นี้จะพิชิตรังมิ้มได้หรือเปล่าครับ เมื่อวานโดนต่อยไปมัน5-6 ตัว <laughs> ใช้ใบไม้นะครับโอเคว่ามิ้มบ้านผมมันดุนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม เดี๋ยวขอเปิดทางแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อการรับชมที่ง่ายขึ้น โอเค การจุดครับผม อ๋อตับ ดูครับ สะดุ้งแล้วครับ สะดุ้งแล้วสะดุ้งแล้ว โอ้หัวน้ำหวานเกือบเต็มพี่น้อง หัวน้ำหวานเกือบเต็มครับ เอาอยู่ไหมนี่ เอากลับแล้วครับ โอ้รังใหม่ด้วยพี่น้อง รังใหม่แล้วก็หัวน้ำใหญ่ครับ โอ้โหแจ๋วเลยครับ กระดาษครับ คราวนี้เป็นกระดาษโอ้โหยังจ๋อ ยังไม่โดนต่อยนะครับพี่น้อง รอดแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ย จะร่วงครับนี่ครับ รังครับ โอ้โหหัวน้ำยังแจ๋วครับ ไอ้หาสดๆให้ทุกคนได้ดูนะครับหาแบบเร็วๆเลย นะครับไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรขี่รถมาก็ลองบึงความจริงผมจะไปอีกที่หนึ่งแต่เขาขุดมันครับเลยไม่เข้าไม่ได้ เสียดายมากเลย เป็นป่ายูคาที่มีต้นมัน อยู่ตรงกลางนะกลางร่องครับ โอ้ย แต่ก็ไม่ได้รังนี้ก็คุ้มครับหัวน้ำบักใหญ่เลยครับ น้ำยังไม่เต็มดีนะยังใส่ไม่เต็ม เป็นรังใหม่ครับโอ้โห ยางสนอมครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดครับ ดูกันข้างนอกว่าจะเป็นแบบไหนครับไปโอเคครับ รังผึ้งหยอดครับ <laughs> นี่ฮะโอเค รังสวยเดี๋ยวขอไปเขย่าแป๊บนึงครับ รังผึ้งหยอดครับผมรังใหม่เลย โอเคครับมาแล้ว มาดูหัวน้ำครับ นี่ครับโอ้โหใหญ่เบิ้มเลยครับพี่น้อง กระดาษแผ่นเดียวครับ ติดไฟอย่างดีแต่ว่าข้อเสียของกระดาษอันนี้คือเขาติดไฟตลอดเวลาดับยากครับเพราะฉะนั้น ใครที่เป็นมือใหม่อย่าลองนะครับแล้วก็ใครที่ตีชำนาญแล้วก็อย่าประมาทเชียว อันตรายมากครับอันนี้ <laughs> ดีชิ้นเล็กผมดับทันก็เป่าๆแล้วก็ตบๆเอา โอเคครับสวยครับเดี๋ยวเราจะไปดูกอไผ่กอนู้นว่าเป็นแบบไหนเวลาตอนนี้ก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวก็ กลับบ้านเลยนะครับหรือไม่ถ้า คลิปนี้ถ้าเกิดผมเจออยู่ที่นู่นนะผมจะถ่ายลงถ้าผม ขี่ไปทันพอมีเวลาว่างนะครับก็จะหาให้แต่ถ้าไม่ได้หาให้ก็ต้องจบด้วย หาที่ตรงนี้นะครับงั้นต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมจัดเต็มระบบให้แน่นอนหามิ้มทั้งวันนะครับหามิ้มหาผึ้งหลวงทั้งวันนะครับที่เห็นลงแต่มิ้มไม่ใช่อะไรเพราะว่าผึ้งหลวงบ้านผมหายากครับ ถ้าเจอนี่คือสวรรค์เลยแจ๋วเลยนะครับถ้าเจอนี่ก็ทุกคนจะได้เห็นว่าตีมิ้มตีผึ้งหลวง นะฮะแต่นี่มันไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมีนะครับก็เอามิ้มไปก่อนแล้วกันขออภัยด้วยนะครับผมโอเค งามครับผมไป ดูทางนู้นกัน โอเคพี่น้อง <laughs> เดินไปหานู่นแล้ว เดินไปดูตรง ต้นไผ่นะครับกอไผ่ใหญ่เขียวๆไม่มีคือมันรกมากครับแล้วก็ผมใส่รองเท้าแตะนะครับ ไม่กล้าเข้าไปลึกมองแค่ฉากๆข้างนอกไม่เจอครับแต่ว่ากอไผ่ที่ตาย อีกต้นหนึ่งฝั่งนู้นนะครับอยู่ใกล้กัน มีอยู่ครับรังปีที่แล้วก็ได้มารังหนึ่งรังบักใหญ่แต่ว่าปีนี้ <laughs> ต้นนี้ครับอยู่สูงด้วยทุกคนโอ้ไม่กอดโอเค ก็ไม่เอาดีกว่าครับตัดสินใจไม่เอานะฮะจะเดินกลับมานะครับผม หิวน้ำครับ หิวน้ำมากเลยไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผจญภัยที่นอกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกคนด้วยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าเกิดผมได้ไปรับเมียแล้วก็ไปรับแฟนผมแล้วก็เมียนั่นแหละ ไปรับเมียแล้วก็ถ้าเกิดว่างจริงถ้าเกิดลูกไม่งงแงอาจได้ไปออกเร็วก็ถ้าเจอมิ้มก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูแต่ถ้า อันนี้ไงก็ไม่ได้ถ่ายไงก็จบคลิปนี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เต็มระบบแน่นอนผมไปที่ใหม่จังหวัดสระแก้ว นะครับเป็นหมายที่ผมตอนจากคลิปที่แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผมลงกับเต็มระบบกับพรานมุมนะครับผมขี่ผ่านมาโอ้โหหมายสวยอย่างนี้เลย แต่ไม่มีเวลาหาเพราะว่าตอนเจอเนี่ยคือประมาณเกือบ6 โมงแล้วนะครับจะมืดแล้ว นะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้พรุ่งนี้ผมจัดให้ครับ ว่าจะมีไหมอาจจะมีคนหาหรือยังไงผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันข้างหน้าเอาไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ